ไม่รู้มันอยู่นัวปะ
พี่มาเอาเหรียญสกิน
whatcare ครับอ้าว whatcare แต่งตัวงี้เนี่ย
มันอยู่แล้วพี่แบร์มันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว
whatcare ครับ whatcare
ใครอยู่แล้วเปิดฟังเสียงไหม
ครับผม
ก็ไม่ต้องกูโพสต์ทวิตประจานแม่ง
ผมมารับเหรียญ skin ครับ
สักครู่นะครับ
<laughs> มึง พูดทวิตประจานเลยวะ มารับเหรียญ skin ครับไอ้บอกว่าให้มาแจ้งรับ
โมโม
เรียบร้อยครับ
ผมไม่เหรียญเดียวเหรอครับ
ใช่ครับถูกต้
มันอยู่ในอะไรนะครับของผมอะ
องหมายถึงว่ายังไงเอ่ย
หมายถึงว่าไอเหรียญ skin ของผมมันอยู่ในอาวุธอะไรนะครับ
อันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหรียญนะครับพี่ เฉินต้องไป
มันหมายถึงว่ามันอยู่ในอาวุธอะไรมาก่อนนะครับหมายถึงว่า
แป๊บนึงนะครับ
ครับเช็คกันหน่อยได้ไหมครับว่ามันอยู่ในอาวุธอะไรมาก่อน แล้วก็พอดีไอ้ไม้ฮาโลวีนผมมันหายด้วยครับไม้ฮาโลวีนปีที่มันเก่ากว่า2024ครับ
อันที่เป็นปีไฟฉายไหมครับ
มันหายไป ใช่ครับใช่ใช่มันหายไปครับมันหายไปครับผม
อ๋อ สักครู่นะ
น่าถูกแล้วเพราะว่ามีไอ้เหี้ยใส่เหี้ยนี่ไว้อันหนึ่ง อยู่ในนี้อีกอันหนึ่ง ใช่ใช้คนได้ถูกงาน
พี่เฉินพี่
ครับผม
พ่อขอยืมใส่ได้ไหมพี่
ยืมเลยนะไอ้เผา
ยืมไอเหรียญอะ
ได้มันก็เอาไปใช้ดิเอาอะไรเผา
ใส่ได้ไหม เป่า30ครับพี่ ขอบคุณครับ
เออมันใช้เลย
ใส่M9ครับของพี่เฉิน
อยู่ใน M9 เหรอครับ
ใช่แล้วครับถูกต้อง
งั้นผมมีคำถามต่อว่า M9 มันคืออันนี้หรือเปล่าที่มันเป็น skin อะ
อันไหนเอ่ย
ทำอย่างเงี้ยเรื่อง เออเข้าใจแล้วเพื่อ
ผมจำได้ผมมี3อันอะแต่ผมจำไม่ได้ผมใส่อะไรไว้บ้างแต่ผมใส่มี3อันอะเนี่ย skin นะครับ เพราะถ้า M9 มันก็ต้องไม่ใช่อันนี้ปะเนี่ยครับ M9 ผมอยู่ใน M9 แล้วอันหนึ่ง
จะสักครู่นะครับ
ได้ครับ
ไอ้แบร์กระเป๋าเลขอะไรแบร์กระเป๋าเลขอะไร
ถ้าบอกว่า dagger ก็ไม่น่าใช่เพราะ dagger ผมก็มี เลยไม่รู้ว่ามันอยู่ในอะไรมาก่อน
370ครับ
ไม้มีไหมครับอันนี้
ไม้น่าจะไม่มีไม้มั้งครับไม้ผมไม่แน่ใจว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับไอเหรียญ skin ไม้อะ มีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
อืมสักครู่นะ
ได้ครับ
ก็ไม่มีเหมือนกันตอนนี้
โอเคครับ ไม่เคยใช้เลยเออผมไม่เคยใช้เลยครับไม่เคยใช้จริง ไม้หยกอะ ที่ตีแล้วเปลี่ยนสีป่ะ อ๋อเออน่าจะอ๋อผมว่าน่าจะเป็นไม้แหละครับเพราะว่าที่มันตีแล้วเปลี่ยนสีอะมันหายไป
อ่าโอเคครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
น่าจะอันนั้นแหละ เหลือแค่ไม้ไอ้เนี่ยครับ skin ไม้อันเก่าฮาโลวีนที่ผมหายไป ปากแดงเหรอ ไม่ชัวร์ว่ะผมไม่แน่ใจว่ะ ไม่ชัวร์ว่ะผมไม่ชัวร์จริงว่ะคนดูอันนี้ไม่ชัวร์จริง
ไม้ฮาโลวีนเรียบร้อยครับส่วนไอเหรียญ weapon skin เดี๋ยวผมให้ทางหลังบ้าน recheck ให้อีกรอบหนึงครับพี่
ได้ครับเพราะเหมือนปากผมมันก็หายไปนะครับไอ้ปากฉลามผมอะ
ได้ครับ อืมก็ พี่มีครบทุกอันเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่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 เพราะว่าผมใส่ไปหมดแต่ว่าปากฉลามไม่มีครับมันก็น่าจะได้เป็นเหรียญคืนหรือเปล่า
อ่าได้
ได้เป็นเหรียญ skin คืนหรือเปล่าใช่ครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผม recheck ให้เอ้ยเดี๋ยวผมให้หลังบ้าน recheck ให้อีกรอ่บ
ที ปากแทงเปลี่ยนสีกับไม้แทงเปลี่ยนสีอะผมไม่มีอะลอง
ไอ โรเจอร์ไอโรเจอร์อยู่ไหนโรเจอร์
อ่าอ่าฮะ
recheck ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับจำหนึ่งนะ
ได้ครับผมครับ ฝาก recheck ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
มีมึงอยู่ไหน
ไปไปไป
แล้วพี่
ไหน
แล้วเนี่ยพี่
ไหนวะไหนมึงอยู่แลนด์ไหนคนไหนวะ
ไป
แค่เนี่ย
ไปต้องให้กดอะไรบ้างบอกมา
อ๋อพี่ขึ้นรถได้ไหม
เฮ้ยเฮียขึ้นรถไม่ได้ด้วยยุ่งแล้วทีนี้
ไอโมร้านกลางนะโม
ขึ้นไม่ได้แบร์มันน่าอยู่ใกล้เขตปะ เฮียนะเขาช่วยละ เออ whatcare ครับช่วยพอจะช่วยได้ไหมครับพอดีรถมันผมไม่ได้เป็นเจ้าของแต่ผมขึ้นรถไม่ได้มันน่าจะเข้าเขตมาครับช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ ได้ได้ครับ
มันขึ้นไม่ได้เพราะพี่เข้าใกล้อาณาเขตอันนี้เกินไปถ้าไม่ใช่เจ้าของรถมันขึ้นไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ใช่ เฮียละ ไม่เป็นไร whatcare ช่วยได้
โอเค
นี่เห็นไหมอะไร whatcare ช่วยเราได้ขอบคุณครับ
โอเค
whatcare ขอบคุณครับโอ้โหแม่ whatcare เนี่ยช่วยได้ทุกอย่างจริงๆยอดเลยว่ะ
โอเคครับ
ใครไม่แคร์ whatcare จริงว่ะสุดยอดสุดยอดครับ สุดว่ะ
เอาใบเบก็ได้ใบเบ56อัน
ไวเบ50บอลใช่ไหม
ได้พี่
ได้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  มาถามหนึ่งที
อย่าเข้าไปลึก
เดี๋ยวจ้ะนี่ไง โอเคครับผมมีคำถามพันโลมาทำ story ไม่ได้ใช่ไหมครับ
พันโลพันโลใช่ไหมครับ
ได้พันโลมาทำ story ไม่ได้ถูกต้องไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
แล้วถ้าเกิดว่าแบบว่าพันโลมันหาเรื่องอยากจะมีเรื่องนี้ต้องทำไงครับแจ้ง whatcare ถูกไหมครับ
พันโลอยากจะหาเรื่องคือยังไงครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดเจอพันโลมาหาเรื่องเงี้ยแบบพันโลจะมาซื้อเรื่องเงี้ยต้องทำยังไงผมต้องทำยังไงต้องมาแจ้ง whatcare ถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องเป็น overlay ครับ
คือถ้ามี overlay คือเอามาแจ้งได้เลยถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับถูกต้อง
แบบสมมติว่าถ้าเหตุการณ์มันเริ่มจากพันโดนพันโลชนแล้วแบบพันโลอีกคันหนึ่งตามไปชนคืนเงี้ยอย่างนี้ใครผิดครับ
ไอ้แบกูไม่โอเคจริงๆ
ก็คือ พันโลชน
ไอ้โคโกหกกูอีกละ
ไล่ชนกันอย่างนี้เหรอ
สมมติว่า ผมเนี่ยกำลังไปตู้ใช่ไหมครับ
โกหกเรื่องอะไร
ครับ
กูถามว่ามึงไอ airdrop เสร็จอะมึงได้เล่นร้านไหมมันบอกว่ามันไม่ได้เล่นมันกินข้าวแล้ว
whatcare เนี่ย มี whatcare อยู่บนพันโล แต่ whatcare ทำอย่างหนึ่งคือมีพันโล
กูเลยถามไอ้กี่กับคิวแล้วไอ้กี่กับคิวบอกว่ามันเล่นมันโกหกกูอะ
ผมอะจอดหลัง whatcare สิ่งที่ whatcare ทำคือ whatcare แทนที่จะบอกให้ผมอะเลื่อนรถถูกไหมครับแต่ whatcare ไม่บอกให้เลื่อนแต่
จาก 200,000 มึงเพิ่มไปโค้กคนหนึ่งอีกแสนนึงได้ปะเป็นสามเลยได้ปะ
whatcare ใช้วิธีการชนชนชนกระแทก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 จนมันรถมันกระเด็นออกไป
เฮ้ยกูเหนื่อยนะเว้ย
เสร็จปุ๊บผมก็เลยไม่พอใจผมก็เลยขับไปตามชน whatcare
เหมือนกันเพื่อนกูเหนื่อยเหมือนกัน
เป็นคนปรับกูก็เหนื่อยมึงช่วยจัดการแบบอยู่
คืนอย่างนี้ใครผิด
มันไม่ฟังกูบริบทมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเพื่อน
ในระเบียบมั้งเถอะ
บริบทมันเปลี่ยนไปหมดแล้วไอ้เหี้ยกูพูดไม่ได้จริงๆก็คือ
เดี๋ยวสักครู่นะ
คืออยากรู้ครับจะได้รู้ว่าต้องทำยังไง
กูพูดปุ๊บมันขับรถหนีไอ้วิ่งหนีกูเลย <laughs> มันวิ่งหนีกูเลย ตอนนี้ที่แลนเนี่ย
เพื่อนเพื่อน
เพราะมันมี story ไม่ได้แต่ว่ามันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยผมควรต้องทำยังไงหมายถึงว่าผมจะได้รู้ว่าต้องทำยังไง
เดี๋ยวจัดการให้มึง มึงจะปรับใครบนอะไรมึงตัดใจเลย
มันไม่จ่ายมันย่อใส่กูมันไม่จ่าย
เออเดี๋ยวมันกระจายสุดท้ายอ่ะ ถ้าต้องปรับจริงๆอ่ะอันนี้กูขอเคลียร์กับพี่เฉินมัน
สงครามส่งด่วนอะ สงครามส่งด่วนไม่ได้มันมี story ไม่ได้ครับพันโลอะเขาไม่ให้มี story เข้าใจปะ แต่มันมีสงครามส่งด่วนเงี้ยคือกูอยากรู้กูต้องทำยังไงไง สงครามส่งด่วนอะมึงเข้าใจปะ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยแบร์มันทำไอ้ปืนยิงเลือดไหลได้ยังวะตอนเนี้ยทำได้แล้วปะ
เลือดไหล
ทำได้แล้วทำได้แล้ว
ได้
เดี๋ยวกูมาตีเลยกูไม่มีปืนยิงเลือดไหล
ไม่แต่อยู่ที่ว่ามึงจะหาโอ๊บเขียวได้หรือเปล่านะเพื่อน
โอ้เกี่ยวคือไงวะหาไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนหาไม่ได้ถ้าไม่มีคนถือไว้อยู่แล้วอะ
เออว่ะไอ้เหี้ย
มันหาได้พี่แต่ว่ามันแพงแบบหูฉีกอ่ะ
25 ตอนนี้ 25
พี่บังมีเยอะพี่บังมี 40 พี่เฉิน
25ไม่ใช่ 200,000นะ2 ล้านนะ
ไม่โอบเกี่ยวถ้ามันไม่หายไปอะของเก่าพี่มีอยู่นะเยอะด้วย แต่ไม่รู้ว่ามันหายไปหรือเปล่าวะ
ไม่พี่จำได้อะ
ไม่พี่ไม่ใช่ว่าพี่ใช้หมดแล้วเหรอ
มันไม่หายไม่เหรอพี่
มึงใช้หมดแล้ว
ตอนเราพีออฟ
ไม่หายพี่
เฉิน
อ่ะ
โอเขียวไม่หาย
เลย
ใช่ผม
มึงใช้หมดแล้วในการที่เราทำออฟปืนตอนก่อนประเทศข้ามมาเนี่ย
โอเขียวไม่หายพี่เฉิน
เออว่ะ
โอเคครับ
เนี่ยใช้
แต่ว่าใช้หมด
ได้ข้อสรุปแล้วครับ
หมดแน่เลย
แล้วพี่เพราะผมเคยขอแล้วพี่บอกหมด
ได้บ้างครับ
ก็คือสมมุติ
แล้ว
แล้ว
กรณี
พี่ขอซื้อพี่บังดิ
ของพี่ก็คือขับรถไปจอดขวางคนอื่นถูกไหม
ครับยังไงพี่
คือใช้คำว่าตามเลเบลอะครับมันต้องจอดเบียดกันอยู่แล้วอะมันต้อง
เดี๋ยวผมทำให้
อ่า
จอดต่อๆกันอยู่แล้วถูกไหมครับมัน
อ่าฮะ
ไม่สามารถที่แบบว่าเข้าไปจอดได้แบบว่าทุกๆคันอัดเข้าไปอะสมมติว่ารถมันจอด10คันมันไม่มีทางที่จะจอดเรียงทับข้างกันได้10คันอยู่แล้วถูกไหมครับ มันต้อง
อ่า
จอดตูดกันนะครับถูกไหม
แต่คราวเนี้ย
เป๋ออยู่ไหนเป๋อ
พอรถคันแรกเขาจะออกอะครับเขา
ดูไอวินแต่งรถดิเป๋อ ว่ามึงต้องไปเปลี่ยนให้หน่อยแล้วมั้ง
ก็ต้องหาทางที่จะออกอยู่แล้วแต่คราวเนี้ยก็ถ้าเกิดผิดก็คือผิดที่พี่ ก็พี่ขับรถพันโลไปชนเขา
หมายความว่าคนที่เป็นคนชนจะเป็นคนผิด
มึงควักอาวุธ มึงควักอาวุธเลย
ถึงแม้ว่าต่อให้โดนชนก่อน
ใช่แล้ว แต่ว่าชนก่อนมันคือจอดขวางเขาถูกไหม
มันเหมือนจอดต่อๆกันมากกว่าเพราะว่าก็ทิ้งระยะจอดนะครับไม่ได้ว่าจอดชิดแบบว่าชิดจนแบบว่าขยับไม่ได้
ครับมาเคลียร์เรื่องไอ้วินต่อได้ไหมครับพี่ ไอ้วินที่พี่บางเขากำชับมา
ก็เลยถามว่าควรต้องทำยังไง
ควรต้องทำยังไง overlay ดีกว่าถ้าอย่างเงี้ยเคสแบบนี้
เรื่องไอ้วินต่อได้ไหมครับไอ้วินเอารถ
overlay มีครับ overlay มันมีอยู่แล้ว overlay มีอยู่แล้ว
R34 ของพี่บางไปรับผู้หญิงแล้วก็ไอ้เปิดกับไอ้วินทะเลาะกันเรื่องรถเฟอร์รารี่กับ
ถ้าเกิดเรื่องพวกนี้ผมว่าน่าจะต้องดู overlay ก่อนดีกว่าว่าเหตุการณ์
อืมตั้ง
R34
มันเกิดขึ้นยังไง
แต่จุดเริ่มมาจุดปลายแล้ว overlay มีแต่ถ้าบอลถามก่อนเห็นว่า
โลไม่ขึ้นอีกแล้วโดเนทมา
ควรต้องทำยังไง
20 บาท
ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมก็อยากรู้ว่าควรต้องทำยังไง
อยากให้ตามสตอรี่ทีเวลจังพี่
ในกรณีที่เขาขับชนรถเราเพื่อเขาที่จะออกจากเลเวลตรงนั้นถูกไหมถ้าเราไม่พอใจ ขับรถพันโลไปชนเขา
มันควรจะต้องทำยังไงหมายถึงว่าอย่างนี้คือมันจะเหตุการณ์มันจะจบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพันโลก็มี story ไม่ได้แล้วคือถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นยังไง ถูกไหม
ใช่ครับเดี๋ยวสักครู่นะ
เพราะมันเริ่มดอกแรกจากการถอยชนคนก่อน
แอร์อยู่ปะมาเคลียร์เรื่องไอ้วินหน่อยเดี๋ยวเพื่อน
แบร์อยู่ไหมแบร์มาเคลียร์เรื่องวินหน่อยแบร์
การเลยพี่
เพราะโดยปกติมันมีด้วยเหรอครับที่แบบว่าออกไม่ได้ก็ใช้รถชนรถออกไป
เขากันเดือดจัดเลยมันทะเลาะกันเรื่องรถเนี่ย
โดยตัวอย่างผมก็เห็นเขาจะขอว่าเฮ้ยเออรบกวนถอยรถให้หน่อยได้ไหมครับ
มาเคลียร์หน่อย
เรื่องรถอะไ
ทั่วไปนะครับ
คือตอนนี้คนทางแก๊งเขาฟัง
ร
มันมีไหมมันมีครับ
แต่มึงเนี่ยกูไม่มีสิทธิ์พูดอะไรได้เลยเนี่ยพี่
ก็
ก็คือเหมือนแบบว่า
จอนพูดไอ้แบร์ยัง
แล้วผมถามว่าอย่าง
เราก็จอดขวาง
ไอ้วินยังเถียงเลย
นี้แล้วอย่างนี้คนโดนชนแล้วเขาไม่พอใจขับตามชนอย่างนี้ล่ะมันจะเหตุการณ์มันจบแบบไหน
จริงๆก็เรียกค่าเสียหายได้นะจริงๆแบบ
กูไม่อยากพูดแล้วกูเหนื่อยละ เพื่อนหลายเรื่องจัดวันนี้
ไปไม่พอใจใส่เรียกค่าเสียหายได้แต่การที่เอาพันโลไปชนเนี่ยพันโลเราห้ามทำ story อยู่แล้วอะ
กู
ใช่ผมถึงบอกไงผม
แล้วการที่
เลยเวลานอนกูละเอาตรง
ถามเนี่ย ว่าแล้วมันจะจบไงอ่ะแล้วถ้าผมว่าผมไม่ได้ค่าเสียหาย
ช่วงนี้
ได้ไหมมาเคลียร์ให้ก่อนได้ไหมเรื่องเนี้ยมาเคลียร์ให้
แล้วบอกผมไม่จ่ายอ่ะ
อยู่กับพี่เฉินอยู่เลย
หน่อยได้ไหมขอร้อง
อะไรนะ
เพื่อนเรื่องอะไร
ขออีกทีนึงครับ
อ้าว
เรื่องรถอะไร
ผมว่าผมเป็นคนถอยชนใช่ไหมครับแล้วถึงเวลานายกมาเรียกผมว่าเอ้ย
เรื่องรถก็คือไอ้วินอะเอารถ R34 ไปรับผู้หญิง
ผมขอค่าเสียหายหน่อยครับเนี่ยชนรถผมแต่ผมบอกผมไม่จ่าย
แล้วทีเนี้ยพี่จอนอ่ะก็มาเตือนสติมันแล้วมันยอก
ตอนนี้ก็
อ่า
ย้อนสอนเลยนะ
บินไม่ได้แล้วมันจะจบยังไงต่อผมอยากรู้ไง
มันยูเทิร์นใส่พี่จอนเลยนะมันบอกว่าวันนั้นพี่จอนก็ไปรับมาเหมือนกัน แต่พี่จอนบอกว่าไปรับลูกเขา
แต่ผมอยากรู้ว่ามันจะจบยังไงเพราะตอนนี้มันก็มีไม่ได้
คือ ก็มันก็พูดแหละพี่จอนเขาคงไม่เอาไปรับหญิงหรอกเขาก็
แล้ว วินอ่ะมันเอา
มึงฟังกูก่อนดิมึงฟังกูก่อนดิแบร์มึงกลับแลนด์มาฟังกูก่อนดิ
ก็พูดสิ ก็พูดไม่ก็พูดในบอมมาเลยกูยังอยู่กับพี่เฉินอยู่
ก็คือวันนั้นรถมันจอดอยู่ที่แลนด์แล้วเหมือนกูกับพี่จอนจะไปเล่นลูแล้วเหมือนเขาให้ลูกเขานี่แหละไปฟักไข่มา
ไอ้ทำไมเราถึงเข้าใจว่า มี story ไม่ได้ครับอันนั้น อันนี้คือ
เออพันโลมันถ้ามี story ไม่ใช่เหรอครับหมายถึงว่าพันโลพันโลกับ
ไปวางไข่ไม่รู้อะ
อ่า
เขาก็บอกว่า
พันโลกับพันโลเหมือนกันมี story ได้ด้วยเหรอ
ขึ้นรถไปเลย
อ๋อถ้าเป็นพันโลกับพันโลเหมือนกันสมมติอ่ะเราจอดรถพันโลปกติไว้
พี่จอนนะพี่จอนไม่ได้ R34 พี่บังไม่ให้ขึ้นเขาบอกไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครรู้
แล้วเขาถอยพันโลชนเราเพื่อที่เขาจะออก ถูกไหมครับ
ไอ้เป็นหลาน
มันเริ่มจากชนคนครับชนถอยกระแทกชนคน
หลานบังอ่ะเอ้า ก็หลานอ่ะ
คนก็เลยวิ่งมาดู
อ่า
หลานอ่ะ
ว่าไอ้ใครขับวะ
ถ้าหลาน
บทมันก็ต้องคือกฎป่ะเพื่อน
แต่ว่าก็เห็นแล้วว่าต่างคนต่างรู้ว่าเป็นใครละ
แต่
เราผู้หญิงสัมสนที่ไหน
ไม่ไม่มึง
เสร็จปุ๊บ
ขึ้น
ฟัง
ไอ้หลังจากพันโลกันได้พันโลกันก็ชนถอย
แต่โห
ฟังผมก่อน
ชนกระแทกรถออกไป
พี่โดน whatcare ผมไม่เกี่ยวนะ
อืม
ไม่ก็ฟังเอาให้ตัดจบง่ายๆคือ
แต่ปุ๊บผมที่โดนชนอ่ะ ผมนะผมโดนชน
ถ้าพี่จอนมั่นใจว่าพี่บางให้ลูกหลานขึ้นได้มันก็ตัดจบก็เคสของพี่จอนก็คือตัดทิ้งไปแค่นั้นก็เหลือเคสของ
ผมก็เลยขับรถขึ้นพันโลไปผมก็ตามไล่ชนต่อ เลยอยากรู้ว่าอย่างเงี้ยมันจะจบยังไง
ไอ้วินจะตัดไหม
มึงแต่
อ่ะก็คือถ้า
เพื่อน
ไม่แต่ตั้งแต่รู้ก็
สมมุติว่า
ปรับไหมเพื่อน
ไม่มีใครได้ขึ้นนะ
เป็นพันโลที่แบบมีปัญหากันทั้งคู่
ปรับไหมเพื่อนปรับไหม
และทีนี้เหมือนแบบอ่ะเราไปเอาเรื่องเขาแบบว่าเอ้ย
ปรับไหมเพื่อน พูด
ทำไมไม่ขอโทษทำไมไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นแล้วเขาแบบ
ก็พอแล้วมั้งเรื่องผู้หญิงอ่ะ
ใช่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 
ไม่สนขับหนีขับนู่นขับนี่เราก็ขับตามได้นะ
ก็ขับตามไปครับขับตามไปชนอ่ะ
มันจะคล้ายคลึงกับกรณีของ การที่เมื่อก่อนที่เราเอาพันโลหนีหนีโจรอะจำได้ไหมครับ
อืมใช่ครับใช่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 
ก็คือเอารถพันโลบัมได้บัมโจรได้ตามปกติเลย แต่ถ้าในกรณีที่เป็นพันโลกับพันโลที่มีปากเสียงกันเกิดขึ้น
อ่า มี story ไม่ได้แค่นั้นเอง
ก็คือมีได้ก็คือแบบไล่บี้ไล่อะไรกันได้ตามปกติก็คือแบบฉุนเฉียวใส่กันได้เลยตามปกติถ้ามันมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะครับก็คือยังไงก็ต้องมี overlay ในการ save ตัวเองด้วย
อ๋อใช้พี่โอไม่ก็คือกระทรวงสุด ว่าเราไม่ทางรู้ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
แต่สรุปแล้วคือพันโลมี
อ่ะยกอันนี้
story ได้ไหม
มีได้ครับมีได้แต่ต้องเป็น story ที่มันแบบมีที่มาที่ไปแล้วก็ เริ่มจากใช้พันโลทั้งคู่เหมือนกันเข้าใจไหมครับ
อ๋อโอเค
อันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้มันจะมีเคสหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นคือเคสของ วัยรุ่นงานวน
อ่าครับไปรุ่นการบวชยังไงต่อ
ปกติเขาจะวนกันทางขวาก็คือเก็บสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีส้มแล้วก็เป็นสีม่วงมันมีคนอีกมันตอนนั้นมันมีคนที่เขาวนซ้าย
ใช่ครับให้มี overlay หมดครับ
แล้วเขาขับรถชนกัน
วัด
แล้วไม่ใช่รอบเดียวเขาขับ500 โลชนกันสวนกันไปสวนกันมาสี่ห้ารอบ แล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับมีปัญหากันเขาตามไปกระทืบกันถึงแลนด์
อ่าอ่าครับครับ
ก็คือตอนนั้นเรายังไม่เปิดให้ทำ story ด้วยแต่เขาก็ยังแบบเออเขารู้สึกว่าเอ้ยแบบนี้มันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาเขามีการมาถามประมาณนี้เหมือนกันว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าณเหตุการณ์นั้นอ่ะเขารู้สึกเขาใช้500
อ่า
โลเหมือนกันทั้งคู่อะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนจงใจที่จะขับชนเขาแล้วอย่างนี้มันก็หมายความว่าเริ่ม
ครับ
story แล้วหรือเปล่าก็ถ้าพูดตามตรงว่าใช่
อ่า
และการที่แบบเริ่ม story ด้วยรถ500 โลหรือรถโลที่เราห้ามไว้เนี่ยไอ้กฎที่เราห้ามเนี่ยเราห้ามเพราะว่ามันจะมีบางมุมหรือบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ารถพวกเนี้ยมันโกงกว่ารถปกติ
ครับ อ๋อแต่ถ้าเกิดว่า
เช่นแบบยิงหลังไม่ได้ยิงตกไม่ได้อะไรเงี้ย
บางทีมีเรื่องเนื้อเรื่องที่มาที่ไปอะไรแบบนี้ก็คืออีกเคสหนึ่งใช่ว่าอีกเคสหนึ่งเป็นเคส
อันนั้นได้ครับ
by เคสว่าง่ายถูกไหมครับ
ใช่ครับก็คือสุดท้ายแล้วถ้ามันมีข้อพิพาทเกิดขึ้นก็ยึดตาม overlay เป็นหลัก
อ๋อโอเคเข้าใจละเข้าใจละ ได้ครับงั้นนะครับผมเคลียร์แล้วครับผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วว่ามันเป็นยังไง
โอเคครับ
ส่วนเรื่อง overlay ว่าเดี๋ยวผมส่งให้ดูเพื่อเป็นเคสตัวอย่าง
ได้ครับได้
นะครับเดี๋ยวส่งให้ดูไปส่งให้ดู ขอบคุณครับว่าแค่ขอบคุณครับ
ครับ
เอ้ยว่าแค่สุดแล้วจอฟ้าเข้าเมืองไม่ได้ทำไงดิ
ว่าไงนะครับ
เออจอฟ้าเข้าเมืองไม่ได้ทำไงอ่ะ
ถ้าจอฟ้าเข้าเมืองไม่ได้
อ่า ทำไงอ่ะผมต้องทำไงอ่ะจอฟ้าแบบเข้าเมืองมันชอบจอฟ้าเข้าเมืองมันชอบจอฟ้า
เข้าเมืองแล้วชอบจอฟ้าลอง recheck Windows ดูไหมครับอันนี้
ใช่ครับ
น่าจะเป็นที่คอม
ก็เลยว่าผมอยากให้ FPS ผมในเมืองมันวิ่งเยอะกว่าเดิมผมต้องเปลี่ยนอะไรอ่ะ
ต้องอยู่ที่ว่าตอนนี้ใช้อะไรอยู่ดีกว่าครับ
ตอนนี้ใช้ i9 ครับ
i9 Gen เท่าไหร่ครับ
73ครับ วิ่ง FPS วิ่ง 200อ่ะผมอยากได้
i9 Gen 13
FPS วิ่งทั้ง400อ่ะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ มีแนะนำไหมครับ <laughs> ก็กูอยากรู้ขยันตอบกูอยากรู้ตอบได้ปะก็เห็นขยันตอบก็เห็นว่าแกขยันตอบก็เลยอยากรู้อ่ะอ้าวก็เห็นว่าแกขยันตอบไงกูอยากรู้อ้าวตอบได้ปะตอบได้ปะวะอยากรู้ไงเออเขาคอยดูแลก็อยากรู้ก็เป็น service เขาก็อยากรู้
ต้องเปลี่ยนเป็น Ryzen 7 9800 X 3D ครับ
อ่า
อ่า
โอเคครับโอเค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 
โอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ไปไปเสร็จแล้ว
ไม่ คนมาแล้วก็เขาหนีละ
ไปไป let's go
อ่ะไอเฉินทำอะไรวะเพื่อน
ไม่มีอะไรเพื่อนกูมาถามเรื่องไอ้กรณีเคสพันโลอยากรู้ว่ามันยังไงหมายถึงว่ามันมี story ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยสมมติมันยังไงกันแน่
สงครามส่งด่วนเหรอ
ใช่สงครามส่งด่วนอะ
โอเค
อ๋อ อะอะไรนะพี่มี story เลยนะพี่เฉินมา
ไอ้สงครามส่งด่วนอะ
ไอเฉินไม่แต่มึงต้องเล่าเรื่องทั้งหมดใหม่นะเพราะไอเฉินยังไม่ได้ฟัง
อะไรหรอ
ตั้งแต่แรกอ่ะ หมายถึงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นหน้าแลนด์เมื่อกี้
เออ
ไอโต้เล่าใหม่โต้
พี่เฉินได้ฟังไหมเนี่ยพี่ผมเหนื่อยแล้วนะผมไม่อยากจะพูดแล้วนะผมจะ
เล่าใหม่
ไม่รู้แล้วที่อะไรที่ไอ้ตู้เรียกมันคุยแล้วมันขับหนีไปเลยป่ะ
พูดให้พี่ฟังอีกรอบ
แค่เรื่องนี้ป่ะ
ใช่แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยเรื่องไอ้วินเนี่ยพี่
มีอีกเรื่องนึงเหรอ ไอ้บินทำไมกัน
ไอ้วินอ่ะไอ้วินรับผู้หญิงอะขึ้นอา34แล้วพี่บังเขาไม่โอเคแล้ววันนั้นอ่ะผมไปเตือนสติมันแล้วมันด่าผมยับเลย
ใช่หรอ
เละอะ
ไอ้มันเข้ามาด่าผมก่อนมันเข้ามากวนส้นตีนผม
ใครไปร้านกินไหมครับ
โอ้พระเจ้า
ป้าอยู่มันกวนส้นตีนผม
ใครอยู่ร้านกินไหมครับ
ไม่เป็นงั้นวะวิน
ขอร้านกินนะ
พี่ไม่เคยคิดว่าวินจะทำอย่างนั้นนะเว้ย พี่ไม่เคยเชื่อเลยนะ
ใช่มันมากวนตอนพี่เล่นเกมใช้สมาธิอะมันก็หงุดหงิดถูกไหมล่ะพี่
อ๋อ
พี่ผมบอกว่าไอ้
เจอชินต้าเจอชินต้า
ผมบอกว่าไอ้วินมึงทำไม่ถูกนะมึงก็ขอโทษเขาดิมันบอกกูไม่ขอโทษอ่ะก็กูไม่รู้ก็กูไม่ผิดอ่ะ
ใช่ก็ผมเล่นอยู่ผมบอกว่าเดี๋ยวจบแล้วค่อยคุยมันก็พูดอยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็พูดไม่หยุดอ่ะพี่จนผมหงุดหงิดอ่ะ
<laughs> แล้วพูดไม่จบไม่สิ้นเหรอ
ตู้ฝั่งนี้